ลุกลุกแบบใช้กล้ามเนื้อท้องทำเป็นไหมคะลุกแบบใช้กล้ามเนื้อท้องห้ามใช้ต้นขาช่วยไม่เอานี่ใช้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้หน้าท้องนะเอาดูมาดูท่าแรกกันนะคะเราเอาเก้าอี้ตั้ง อีเป๊ะนะคะเราไม่ดันนะคะ ไม่ต้องห่วงจะเก้าอี้พลาสติกอะไรก็ใช้ได้เราไม่มีการดันอ่ะท่าแรกนะคะ อ่ะเราจะให้มันยากเลยเรานั่งบนส้นเท้าเอามือแตะจัสแตะจัสแตะ เอาเอาสะโพกนั่งบนส้นเท้าเลยจริงๆไม่ใส่รองเท้าได้นะคะท่าของวันนี้ค่ะนะคะไม่ใส่รองเท้าได้เหมือนกันนะคะเอามือแตะวางนะคะสิ่งที่ทำกันให้ถูกต้องไม่ต้องนั่งเข่าชิดอะนั่งตามปกตินั่งเหมือนญี่ปุ่น นั่งเหมือนญี่ปุ่นยืดกระดูกสันหลังให้ตรงอกผายไหล่ผึ่งเอามือวาง นะห้ามอย่างนี้นะห้ามอย่างนี้นะ นะห้ามแบบนั่งนั่งตามสบายไม่เอานะ ยืด เห็นไหมไม่อย่างนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้นะอ่ามาดูนะคะท่านี้เราจะลดหน้าท้องไปพร้อมปั้นก้นฟังดีๆลดหน้าท้องพร้อมปั้นก้นแต่มันจะได้อันนี้นะคะต้องตั้งใจฟังว่าทำอย่างไรนะคะเซตหนึ่งกระดึบกระดึบอธิบายละเอียดมากช้านิดนึงนะคะคุณเพื่อนขาแต่มันได้ผลดีกว่าทำสามเซตแล้วไม่ได้อะไรเลยเนาะช้าๆก็ดีแล้วเนาะฉะนั้นนะคะแชร์ฝากเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ดูตั้งแต่เซตที่หนึ่งเซตที่สองที่สามซินดี้กลัวเบื่อนะซินดี้จะแบบอัดลุยลุยทีเดียวเลยจบเลยไม่อธิบายฉะนั้นอธิบายโฟกัสอย่างละเอียดอยู่แค่เซตที่หนึ่งใครมาไม่ทันต้องแชร์ไปดูเองที่เซตที่หนึ่งนะคะตอนนี้ใครรักเพื่อนนะคะรักเพื่อนแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนั่งบนส้นเท้านะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะยืดกระดูกสันหลังให้ตรงเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าท้องแล้วลุกลุกแบบใช้กล้ามเนื้อท้องทำเป็นไหมคะลุกแบบใช้กล้ามเนื้อท้องห้ามใช้ต้นขาช่วยไม่เอานี่ใช้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้หน้าท้องนะเอาดูดูลุกแบบใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ ลุกแบบลิฟเอ็กอ่าดูซิต่างกันตรงไหนลุกแบบลิฟเอ็กเกร็งหน้าท้องใช้กล้ามเนื้อท้องยกขึ้นรู้สึกด้วยตัวเองไหมว่าใช้กล้ามเนื้อท้องยกขึ้นเป็นยังไงนะคะอ่าถ้าลุกธรรมดา <laughs> นี่การลุกธรรมดานี่ อย่างนี้ไม่ได้เลยเลยได้ตรงนี้ ไม่เอานะคะไม่เอาเราไม่ได้อยากได้ตรงนี้เราอยากได้ตูดเราอยากได้ท้องนะคะลุกแบบกล้ามอ่าเกร็งหน้าท้องนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องลุกขึ้นพร้อมขมิบก้นให้รูตรงกลางบุ๋มเข้าไปให้ก้นขึ้นมาเป็นลูกขมิบ ขมิบนี่เห็นเห็นก้นไหม ขมิบให้ดู นี่เห็นไหมขมิบนะอ่ะแล้วก็ลงไป อ่ะ อ่ะเราทำท่าหนึ่งนะคะสิบสองที นะคะสิบสองทีเท่านั้นนะคะไปเกร็งหน้าท้องนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องยกตัวขึ้นขมิบก้นหนึ่ง ขมิบแน่นๆลงไปใหม่ตอนลงตอนลง ตอนลงค่อยๆลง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 ถ้าอย่างนี้ ใช้แรงโน้มถ่วงช่วยกล้ามเนื้อท้องมันต้องได้ทั้งขาขึ้นและขาลงฉะนั้นเวลาจะลงลงช้าๆนะคะลงแบบใช้กล้ามเนื้อท้อง slow motion อ่ะดูนะลงแบบไม่ได้กล้ามเนื้อท้อง ลงแบบได้กล้ามเนื้อท้อง ตึ๊ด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 นี่เห็นไหมอะเหมือนท้องเนี่ยเหมือนลิปเอ็กเลยนะ ขึ้นช้าๆเก่งหน้าท้องเก่งหน้าท้องลง เก่งหน้าท้องขึ้นขมิบก้น เก่งหน้าท้องลง เก่งหน้าท้องขึ้นขมิบก้น แน่นๆขมิบแน่นๆพร้อมหรือยัง get แล้วนะคะ get แล้ว พร้อม ถ้ากางเกงสวยๆอ้าวโอเคค่ะ คนนึกว่าคนนึกว่านะคะน้องมนุษย์นิดเขียนว่ายากเอาไม่ใช่เขียนว่ากางเกงสวยๆ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะผ้ามันหนาๆแล้วก็กางเกงจะเป็นแบบรูปหัวใจเห็นไหมกางเกงเป็นรูปหัวใจนะคะไปสิบสองทีนะคะลุย อ่ะพร้อมกันไปเกร็งหน้าท้องยกขึ้นขมิบก้นหนึ่ง ค่อยๆลง เกร็งหน้าท้องขึ้นใหม่ ขมิบก้นแน่นปุ๊บขมิบแน่นๆลงสองใช้กล้ามเนื้อท้องยกตัวขึ้นขมิบก้น ลงสาม ใช้เกร็งหน้าท้องขึ้น ขมิบก้น ลงสี่ไป ใครลุกพึบพับนะขี้โกง ไม่ใช่กล้ามเนื้อท้องขี้โกงใครก็ทำได้เด็กก็ทำได้ท่านั้นน่ะนะหก กล้ามเนื้อท้องเก่งหน้าท้องกล้ามเนื้อท้องยกขึ้นค่อยๆลงเก่งหน้าท้องตลอดเวลานะคะไปขมิบก้นแน่น ลงเจ็ด เก่งหน้าท้องยกขึ้น ขมิบก้น ค่อยๆลงเก่งหน้าท้องลงแปดเก่งหน้าท้องขึ้นขมิบก้น ลง เก้า เก่งหน้าท้องยกขึ้นขมิบก้นให้แน่น สิบ เก่งหน้าท้องขึ้นขมิบก้น สิบเอ็ดครั้งสุดท้ายเกร็งหน้าท้องยกขึ้น ขมิบก้นแน่นลงช้าๆใช้กล้ามเนื้อท้องค่อยๆลงค่อยๆลงลงลงสิบสองจบ ท่าที่หนึ่งอ่า มาเชียร์มาเชียร์เยี่ยมเลยบอกแล้วนะคะท่าเนี่ยถ้าทำถูกนะโดน มันจะง่อยมันจะง่ายแต่ฉันฉันหาท่าที่แบบ ที่ดีอ่ะที่ดีในช่วงมีเมนแล้วทำได้นะคะ คิดค้นท่าที่ดีมากๆนะคะต่อไปนะคะ ก้นจะสวยได้นะคะมันต้องมี high dance ทีนี้ high dance แบบ คลานอยู่กับพื้นนะคะ เราก็ adapt มาใช้เก้าอี้นะคะแต่วิธีการง้างก้นก็ง้างก้นยังคงเช่นเดิมนะคะ high dance ดียังไงนะคะเราเราเป็นเมนอยู่ใช่ไหมคะเราเป็นเมนอยู่นะเราทำท่า high dance นะคะเลือดลมนะคะจะออกสะดวกนะคะอ่าเลือดลมจะออกสะดวกนะคะจะไม่เป็นลิ่มเลือดนะคะอ่ะเราจะทำให้แบบเชิงกรานเราแบบขยายตัวนะคะได้ออกได้ออกกำลังกายช่วงเชิงกรานบ้างแถมได้ตูดด้วยได้ตูดกลมๆเด้งๆตูดสองกลมเด้งๆอ่ะมันจะต้องมีการง้างก้นนะคะอ่ะทำท่าน่ารัก ทำท่าน่ารักเร็ว อ่ะทำท่าน่ารักนะคะเสร็จแล้วเราจะง้าง นะคะเดี๋ยวต้องวางเข่าดีๆ นะคะอ่ะโอเค วางอย่างนี้นะวางอย่างนี้นะคะไม่ต้องใกล้เกินไปมันจะง้างไม่ได้นะคะถอยออกไปหน่อยถอยออกไปหน่อยนะคะแล้วเราจะง้างก้นนะคะทำท่าน่ารักก่อนนะคะเท้าคางนะคะก็ได้นะคะทำท่าอย่างนี้ก็ได้เสร็จแล้วนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราจะง้างนะคะเอาข้างไหนก่อนเอาข้างนี้ก่อน ง้าง เวลาง้างจะรู้สึกว่าเราง้าง เหมือนแหวกทุเรียนอะ เนี่ยทุเรียนเราแหวกทุเรียนทุเรียนเราแหวกให้สุดแหวกให้สุดเกร็งก้นเกร็งก้นแล้วง้างง้างง้างก้นมันจะโตทีละก้นมันจะถูกง้างทีละข้างข้างนี้โตเสร็จเรามาง้างข้างนี้ให้โตอีกนะคะฉะนั้นท่า high dance เป็นท่าง้างก้นไม่ใช่ท่ายกขาฉี่นะคะไม่ใช่ยกท่าเหมือนเหมือนมันเหมือนแบบหมายกขาฉี่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะลักษณะคือการง้างก้นเพื่อให้ได้ก้นกลมสวยเด้งนะคะไปแล้วก็ขยายเชิงกรานเราด้วยนะคะไป เตรียมตัวง้างข้างละสิบสองง้างหนึ่ง ง้างสอง ง้างให้โดนสามมันจะยกสูงนิดนึงนะถ้าจะง้างก้นอ่ะสี่เก่งเก่งด้วยนะห้า หก เจ็ด แปดเก่งหน้าท้องไว้ด้วยนะ เก้า เอาง้างให้สุดสิบ สิบเอ็ด สิบสองเวลาง้างเวลาลงมาโค้ชไม่ได้เอาเข่าแตะพื้นเลยนะ ลงมาเข่าไม่ได้แตะพื้นแล้วง้างใหม่ลงมาง้างใหม่ลงมาง้างใหม่ข้างละสิบสองนะคะทีนี้ตอนง้างต้องรู้สึกว่าเราง้างก้นสุดนะคะเราง้างก้นนะคะถึงระดับสูงสุดนะคะไปทำท่าน่ารักต่อง้างก้นอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวก้นสวยไม่เท่ากันอ้าวง้างให้สุดหนึ่ง ง้างให้สุดสองเห็นไหมโอ้โค้ชง้างสูสูงมากอ่ะสามง้างก้นสี่ ง้างถ้าคุณไม่รู้สึกว่าก้นถูกง้างนี่ไม่ใช่นะไฮแดนนะห้า หก เจ็ด เมนออกสะดวกเลยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะปวดก้นนิดๆนะคะเพราะเราเกร็งก้นอยู่แล้วเราก็ง้างเนาะเราจะปวดก้นนิดๆนะคะไปแล้วนะคะสองท่านะคะต่อไปนะคะ อ่ะ เป็นท่าสควอตแบบค้างนะคะ ค้างนะคะสควอตให้ถูกต้องแต่เราไม่ลงลึกเพราะเราเป็นเมนอยู่เราแค่แบบจะเล่นต้นขาโค้ชบอกแล้วถ้าลงลึกเนี่ย ได้ก้นวันนี้เอาแค่นี้ เอาต้นขานะคะเอาต้นขาพอก็เลยไม่ลงลึกนะคะเป็นท่าลักษณะค้างเหมือน wall sit นะคะแต่ว่ามีเก้าอี้ให้จับปกติ wall sit มันจะอยู่อย่างนี้ อ่ะกับผนังใช่ไหมเกร็งต้นขาไม่ได้พิงผนังไม่ได้พิงนะต่อให้หยบออกมาโค้ชก็อยู่อยู่ของโค้ชได้เห็นไหมแต่อันเนี้ยใช้เก้าอี้ช่วยนะคะลักษณะเหมือน wall sit นะคะแต่ว่าอ่ะ เป็น wall sit ค้างสิบสองที ดึงก้นดึงก้นไปข้างหลังเข่าอยู่ที่เดิมดึงก้นไป เอาแค่ได้ต้นขาพอเอาแค่นี้ระนาบระนาบตั้งฉากกันระนาบตั้งฉากแล้ว นับในใจสิบสองทีนะคะอ่ะเขม่าพุงไว้นะคะเก่งไว้หนึ่ง สองต้นขารับน้ำหนักตึงสองข้างเลยสามเข่าไม่เลยปลายเท้าเห็นไหมเข่าไม่เลยปลายเท้าเข่าแทบจะตั้งฉากเลยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะ เดี๋ยวอยากจะนับเป็นภาษาจีน อีโอซันเซอร์ <laughs> อ่ะรอบสองเดี๋ยวนับเป็นภาษาจีน <laughs> ต่อไปนะคะอ่ะลองมาดูนะคะต่อไปยังเป็นท่าปั้นก้นก้นเด้งนะคะเราจะทำท่า donkey นะคะเป็นท่างัดก้นให้เด้งนะคะโดยใช้เก้าอี้นะคะลด แรงกดนะคะเพิ่มแรงลดการเพิ่มแรงดันในช่องท้องนะคะ ไป donkey อ่ะ ทำท่าน่ารักตูดแอนแอนนะคะตูดแอนแอนเนี่ยสังเกตว่าหน้าท้องโค้ชตรงเป็นเส้นตรงถ้าใกล้ไปมันอย่างนี้ ถอยไปให้หน้าท้องเป็นเส้นตรงเห็นไหม เสร็จแล้วเราจะง้างงัดก้นนะคะงัด เวลางัดปุ๊บให้รู้สึกว่ามันต้องปวดแถวๆเนี้ยมันต้องปวดแถวๆนี้มันโดนงัดนะคะอ่ะงัดข้างละสิบสองนะคะเดี๋ยวงัดข้างซ้ายให้ดูก่อนนะ เกร็งขาให้แน่นไม่มีการสะบัดปลายเท้าแล้วงัดขึ้นเวลางัดปุ๊บปวดตรงนี้นะคะ ไม่มีดูนะคะท่าที่ผิดจะไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ donkey donkey ไม่ได้สะบัดเท้านะคะ donkey เกร็งขา งัดก้น เกร็งขางัดก้น งัด งัดอย่างนี้สิบสองครั้งนะคะข้างละสิบสองไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ก้นขึ้นเป็นลูกเลยหกงัดให้โดนเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สลับข้างนะคะอ่าได้ขาหลังด้วยนะขาหลังต้นขาหลังจะได้หายย้วยๆนะคะงัดก้นหนึ่ง สอง งัดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งัดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้โห มันโดนง่ายขึ้นด้วยนะคะแบบ อยู่ในท่าอย่างเงี้ยมันโดนเวลางัดงั้นมันโดนง่ายขึ้นด้วยนะอ่ะโอเคประมาณนี้เกร็งขาเกร็งเกร็งหลังเกร็งขาแข็งแข็งให้เอาแต่ขางัดขึ้นให้โดนก้นนะคะไม่ใช่แบบงัด ไม่ได้ขยับตัวนะคนไม่ได้หลังแอ่นนะคนไม่ได้อะไรนะโค้ชเกร็งตัวแข็งเกร็งขาให้แข็งงัดให้โดน งัดให้โดนก้นเห็นไหมทำท่าให้ถูกหลังไม่ได้ขยับเลยนะอ่ะต่อไปนะคะเป็นท่าเล่นท้อง เล่นท้องแบบง่ายหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> แต่คิดมาให้นะคิดมาว่าง่ายไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกถ้าไม่ทำพร้อมกันน่ะ ไม่รู้หรอกว่าง่ายหรือยากนะคะโค้ชอะไรโค้ชก็ทำง่ายหมดฉะนั้นใครที่จะวัดผลให้ซินดี้ได้ก็คือผู้ที่ทำตามซินดี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันนะคะว่าทำห้าท่าทั้งหมดไหวไหมบางทีบางทีแฟนเพจก็บอกไม่ได้ไหวทั้งหมดก็ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นไปนะคะไป เท้านะคะ เท้าเรายกขาลอยเกร็งหน้าท้อง ให้ต้นขาลอยอย่างนี้ นะคะโอเค เห็นไหมว่ามันตั้งฉากเวลามันลอยมันตั้งฉากนะคะเกร็งหน้าท้องไว้เอาศอกลงเกร็งหน้าท้องไว้ นะคะ ค้างสิบ สิบสองลมหายใจหายใจเข้าออกนับหนึ่ง นะคะสิบสองลมหายใจนะคะไปด้วยกันเกร็งหน้าท้องท่านี้มันจะเกร็งต้นขามากแล้วมันก็เกร็งที่ท้องมากนะคะ ตามนี้นะพร้อมยังสิบสองทีนะคะ อ่ะทำให้ ขาตั้งฉากก่อนเตรียมตัวยกลอย ยกลอยแล้วค้างไว้ เข้า ออกหนึ่ง สอง สาม สี่เก่งไว้เก่งไว้ ห้า ออกหก เจ็ดอ้าวเก่งไว้ใหญ่ลงห้ามแตะพื้นนะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเฮ้ แค่นี้เองนะคะได้ต้นขาได้หน้าท้องนะคะเก่งเอาไว้นะคะ